ผมเจอสองราคาในสองประเทศทั้งไทยและกัมพูชาแต่ feel มันคนละอย่างนะ ในไทยมันออกแนวประกาศชัดในบางพื้นที่ว่าก็จะมีค่าเข้า คนไทยถูกกว่าต่างชาติแพงกว่า แต่พอไปที่กัมพูชาบางครั้งมันไม่ใช่สองราคาแบบขึ้นป้ายสิ มันเป็นสองโลกแบบที่คุณไม่รู้เลยว่าเกณฑ์มันคืออะไร บางทีไม่มีป้ายแต่ราคามันลอย แล้วก็เปลี่ยนตามหน้าตาของคุณ ตามเวลาที่คุณถามด้วยนะ ตามภาษาอังกฤษที่คุณคล่องแค่ไหน แล้วคุณก็จะไม่มีเครื่องมือที่จะเช็คง่ายๆด้วยว่าคุณถูกชาร์จราคาหรือไม่ ในประเทศไทยเหมือนอาจจะมีราคาแพงขึ้นสำหรับแหล่งท่องเที่ยว อันนี้นะแต่คุณเถียงได้ชัดเจนนะ แต่กัมพูชาบางเคสมันเหมือนเป็นค่าผ่านด่านแบบไม่เป็นทางการ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ในกติกาที่ปรับได้ตลอดเวลาเลยทีเดียว เรื่องนี้เป็นมุมมองชาวต่างชาติครับ เปรียบเทียบกรณีไทยและกัมพูชา เกี่ยวกับเรื่องของราคาสองมาตรฐาน ก็คือราคาคนท้องถิ่นกับราคาต่างชาติ ว่ามันต่างกันสุดขั้วมากแค่ไหน ทางไหนฝั่งไหนสุดกว่า มาดูความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับ โดยมีความเห็นหนึ่งก็บอกว่าฉันอยู่ไทยนาน แล้วก็เห็นคนไทยจำนวนมาก จริงๆ คนไทยจะมีลักษณะที่แบบว่าอยากให้แขกประทับใจ เขาจะไม่ได้ติดเรื่องของราคาขนาดนั้นเอาจริงๆนะ มันฝังอยู่ในวัฒนธรรมการบริการ ไม่ใช่แค่ธุรกิจท่องเที่ยว ต่อให้มีการคิดแพงกว่าในบางพื้นที่ แต่ว่าความต่างของไทยคือโดยทั่วไปคนจะพยายามแนะนำช่วยเหลืออยู่ตลอด แล้วก็ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นกระเป๋าเงินเดินได้ กัมพูชาจริงๆนะ ภาพที่ฉันเจอบางครั้งการบริการมันถูกแบ่งออกจากกันมากกว่า เช่นถ้าคุณดูมีเงินคุณจะได้รับความเอาใจใส่ หรือว่าถ้าคุณดูธรรมดาหน่อย ทุกอย่างก็จะช้าลง มันเหมือนความสุภาพนั้นคือสิ่งที่เงินสามารถซื้อเพิ่มได้ ซึ่งอาจจะดูแรงนะ แต่ว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ ในความรู้สึกในบางสถานการณ์ ความเห็นต่อมาครับบอกว่า กัมพูชาที่ผมเจอสิ่งที่ทำให้ไม่สบายใจคือบางเรื่อง มันไม่แน่ชัดว่าเป็นกฎหรือว่าเป็นธรรมเนียมกันแน่ และธรรมเนียมมันปรับได้ตามสถานการณ์ ผมรู้สึกเครียดกับสิ่งที่คาดเดาไม่ได้มากกว่าราคาที่มันจะแพงจริงๆแบบทางฝั่งไทยซะอีก ขณะที่ชาวเน็ตทางฝั่งกัมพูชาครับก็เข้าไปแสดงความเห็นตอบกลับต่างชาติครับก็บอกว่าการที่คิดราคาต่างชาติแพงกว่า ผมต้องบอกว่านี่คือวิธีการเอาทุนจากคนที่มีมากกว่ามาประคองประเทศที่เพิ่งฟื้น ถ้าคุณเข้ามาในกัมพูชานะ คุณต้องเข้าใจแบบนี้คนท้องถิ่นจำนวนมากเนี่ยยังอยู่ในระดับหาเช้ากินค่ำอยู่เลย ไม่ใช่เหมือนประเทศคุณนะ คือถ้าให้จ่ายราคาเดียวกับต่างชาติ หรือว่าบางทีเขาจะเข้าไม่ถึงสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศตัวเองด้วยซ้ำคุณอาจจะมองว่าไม่แฟร์แหละ แต่คุณไม่เคยมองว่าระบบแบบนี้หลายที่มันอยู่ไม่ได้ตั้งแต่แรก ขณะที่ความเห็นของอีกคนครับยังอยู่ที่กัมพูชาอยู่นะก็บอกว่า ผมน่ะแปลกใจทำไมนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเยือนประเทศอื่นเนี่ยถึงมีสิทธิ์เรียกร้องความเท่าเทียมทุกที่ที่ไป จริงๆทั้งไทยกับกัมพูชาเจ้าของประเทศควรได้สิทธิ์ที่มากกว่า สถานที่ในกัมพูชาสร้างขึ้นมาเพื่อคนของกัมพูชาเป็นหลักไม่ได้เพื่อชาวต่างชาติมาใช้ในราคาถูกๆ แต่ผมคิดว่าพวกเขาน่าจะพูดถึงไทยให้ชัดมากกว่านี้ ไทยเองก็ทำแบบเดียวกันหลายที่แค่คุณเลือกที่จะพูดถึงกัมพูชาเพราะว่าน่าจะประทับใจน้อยกว่าหรือเปล่าประเทศเล็กๆทำการบริการได้ไม่ดีเท่าอยู่แล้ว กลับกลายเป็นว่าเราเป็นระบบที่ชัดเจนมากกว่าซะอย่างนั้น บางส่วนนะครับก็บอกว่า พูดตรงๆเลยกันนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะยังไงก็จ่ายไว้ขึ้นราคาเข้าไปเถอะราคาสองมาตรฐานไปเลย ถ้าคุณมีเงินบินข้ามประเทศมีเงินพักโรงแรมมีเงินกินข้าวแพงกว่าค่าแรงรายวันของคนทั่วๆไปในกัมพูชานะ การจ่ายเพิ่มอีกนิดนึงมันไม่น่าจะเป็นภาระในชีวิตคุณเลย ขณะที่ทางฝั่งต่างชาติครับก็บอกว่าเขาก็ไม่เข้าใจทำไมต้องเข้าใจด้วยไทยเองก็ไม่ใช่ประเทศที่รวยตั้งแต่ต้นแต่สิ่งที่ไทยทำได้ก็คือพวกเขาตั้งราคาที่คาดเดาได้อย่างน้อยๆก็มีป้ายติดให้เห็นไปเลยว่าอันนี้แหละราคาคนละแบบกันทำกติกาที่คนรู้ล่วงหน้าทำให้ตลาดแข่งขันจนการที่แบบว่ามีใครสักคนไปชาร์จราคาให้มันสูงขึ้นเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำผมคิดว่ากัมพูชาต้องหยุดใช้คำว่าก็คนยังไม่ค่อยมีเงินกันอันนี้เราก็ถามกลับได้แล้วนะว่าทำไมไม่สร้างกติกาให้คนเวลามาเยือนเนี่ยเขาไว้ใจได้ บางส่วนนะครับก็ให้ความเห็นตอบกลับนะก็บอกว่าการพูดว่าต่างชาติมีเงินและสามารถจ่ายเพิ่มได้เป็นอะไรที่น่าห่วงมากเลย เพราะมันเปลี่ยนจากความแฟร์กลายเป็นจากหลักการสู่ประเมินจากภายนอก ผมรู้สึกว่าในไทยเนี่ยนี่คือราคาคนไทยนี่คือราคาต่างชาติเขาติดป้ายถ้าคุณไม่ชอบไม่โอเคคุณก็อย่าเพิ่งเข้าแล้วกัน คุณจะรู้ได้ว่าคุณกำลังจะเข้าแล้วก็เสียเงินแบบนี้คุณจะตัดสินใจเองได้ แต่ปัญหาของกัมพูชาคือหลายจุดมันจะไม่เป็นแบบนั้น มันจะมีราคาที่เรียกว่าเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ซึ่งแปลว่ามันจะไม่มีระบบราคากลางจริงๆ และถ้าคุณอยากให้ประเทศของคุณน่าสนใจและก็พัฒนามากกว่านี้ มันไม่ควรจะพยายามปกป้องสิ่งเหล่านี้ไว้สิทำราคาให้มันชัดเจนมากขึ้นจะดีกว่า ขณะที่ความเห็นทางฝั่งบ้านเราครับชาวเน็ตบ้านเราก็บอกว่า แม้แต่คนไทยเองก่อนหน้านั้นไปเยือนที่กัมพูชาก็ยังรู้สึกว่าทางฝั่งนั้นเขาไม่ได้มีระบบในแบบเดียวกันกับไทยอย่างเอาจริงๆนะนักท่องเที่ยวไทยเองไปกัมพูชาก็โดนเหมือนนักท่องเที่ยวต่างชาติแทบทุกอย่างแหละ ราคาเปลี่ยนเงื่อนไขเปลี่ยนหรือว่าคำพูดเปลี่ยนไปตามคนที่คุณกำลังคุย ผมรู้สึกว่าสิ่งที่เขาต่างจากไทยชัดมากก็คือ ไม่ได้เอากฎที่บังคับใช้จริงมาใช้หรือว่าราคาที่เป็นราคากลางจริงมาใช้ ในกัมพูชาบางทีราคาก็จะคืออารมณ์ของคนตรงหน้าแหละ วันนี้เขาอาจจะยิ้มอยู่คุณก็โชคดีไปราคาอาจจะดีสักหน่อย พรุ่งนี้คุณถามเยอะหน่อยคุณก็อาจจะได้อีกราคาหนึ่ง เหมือนกับว่าราคาขึ้นกับดวงนี่ก็เป็นกิมมิคของกัมพูชาไปแล้ว ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่า เอาจริงนะผมเห็นความเห็นของชาวกัมพูชาหลายๆคนบอกว่าต่างชาติคิดไปเองเนี่ยผมขอพูดในฐานะเพื่อนบ้านข้างเคียงแล้วกันว่ามันก็ไม่จริง หลายๆคนที่เดินทางจากไทยไปก็โดนเองนะทั้งค่ารถค่าบริการค่าทางลัดไม่รู้มีทางลัดได้ไง มันไม่ใช่เพราะผมเป็นคนประเทศอื่นแต่น่าจะเป็นเพราะระบบที่ทำให้คนตรงหน้าอาจจะตัดสินใจราคาได้เองหมดหรือเปล่า ขณะที่ทางฝั่งชาวกัมพูชาครับเข้ามาโต้แย้งก็บอกว่าสิ่งที่คุณบอกว่าคาดเดาไม่ได้อันนี้แหละมันคือสิ่งที่เราเรียกว่ามันคือความยืดหยุ่นในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของกัมพูชา จริงๆนะผมถามหน่อยแต่คนไทยก็เคยใช้ชีวิตที่ต้องต่อรองอยู่บ่อยครั้งอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าในกัมพูชาก็ต่อรองกันทุกวันก็คล้ายๆกันนะ สำหรับผมในกัมพูชาความยืดหยุ่นในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวมันไม่ใช่ปัญหาแต่มันคือฟีเจอร์ของสังคม ที่รัฐก็ปล่อยให้เป็นแบบนี้ด้วยคุณอยากได้ราคาป้ายราคากลางคุณไปที่ห้างได้นะ แต่ถ้าคุณอยากต่อรองคุณก็มาในระบบที่เป็นของชาวบ้านทั่วๆไปแหละนี่คือโลกของความเป็นจริงคนต้องทำงานแทนระบบ แล้วคุณจะทำเหมือนกับว่าในไทยคือมาตรฐานที่เป๊ะทุกอย่างคือถ้าไม่ใช่ในห้างที่แปะราคาเหมือนในกัมพูชาเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นผมว่าจุดที่แตกต่างก็คือไทยนั้นมีห้างมีร้านสะดวกซื้อมีหลายๆอย่างที่เป็นราคาแปะป้ายให้เห็นได้บ่อยกว่าเท่านั้นเอง ถ้าเทียบกันจริงๆนะถ้าไม่ใช้บริการสิ่งเหล่านี้ในไทยก็จะมีเรื่องของการต่อรองไม่ได้แพ้กันพอมาเรื่องนี้นะครับก็มีความเห็นตอบกลับกันเยอะเลยนะครับอย่างในอีกความเห็นก็บอกว่า ขอถามตรงๆเลยแล้วกันนะในไทยเนี่ยคุณเจอร้านที่แปะป้ายบ่อยเพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่ที่มีทุนมาลงทุนหรือเปล่าหรือว่าแบรนด์เองก็ตัวแบรนด์ก็บังคับให้ต้องแปะ ร้านแฟรนไชส์ต่างๆร้านเชนร้านในห้างแน่นอนมีหมดแต่ทั้งหมดนี้คือทุนขนาดใหญ่และระบบบริษัทที่ไทยมีมากกว่า ผมอยากจะบอกนักท่องเที่ยวนะคุณลองเดินออกจากตรงนั้นสิคุณลองไปที่ร้านค้าคนท้องถิ่นร้านซ่อมร้านบริการเล็กๆร้านที่ไม่มีคู่แข่ง ราคาเขาก็พูดกันหน้าร้านอยู่เหมือนกันต่อรองเหมือนกันแล้วก็ดูจากภายนอกของลูกค้าเหมือนกัน แค่คุณไม่ค่อยได้ไปตรงนั้นกันและคุณใช้ชีวิตอยู่ในฟองของระบบที่มันอุ้มเอาไว้ ความเห็นต่อมาครับบอกว่า เมืองไทยเนี่ยดูคาดเดาได้เพราะคุณไม่ต้องออกนอกเส้นทางที่ทุนนั้นปูเอาไว้ ผมเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติหลายๆคนบอกว่าไทยคาดเดาได้มากกว่ากัมพูชา มันจริงแต่ก็ต้องพูดให้ครบว่า พวกเขาแค่เจอกับสถานการณ์ที่คาดเดาได้เพราะอยู่ในเส้นทางที่ออกแบบแปะราคาไว้แล้ว อย่างเช่นถ้าคุณเช่ารถนอกระบบใช้บริการร้านที่ไม่ได้ผ่านแพลตฟอร์มหรือว่าเข้าไปดีลตรงๆกับคนพื้นที่ พวกเขาก็จะเจอกับราคาที่ไม่แน่นอนเหมือนกันกติกาเฉพาะหน้าและก็ต้องอ่านสถานการณ์เหมือนกับกัมพูชาหมด ความเห็นต่อมาอีกครับก็ยังบอกต่อเนื่องกันนะครับบอกว่า ผมรู้สึกว่าไทยเนี่ยมีเมืองใหญ่กระจุกมากกว่าพอมีเมืองใหญ่ทุนก็เยอะกว่าทุนกระจาย แบรนด์แฟรนไชส์อะไรต่างๆก็ลงลึกแปะราคาได้อย่างชัดเจน แต่ว่ากัมพูชาผมอยากให้พวกเขาเข้าใจว่ากัมพูชาของเรามีพื้นที่เยอะพื้นที่ว่างเนี่ยเยอะเลยตลาดเล็กๆน้อยๆคู่แข่งน้อยคนขายก็จะมีอำนาจในการต่อรองมากกว่า นี่คือเศรษฐศาสตร์พื้นฐาน และก็ไม่ใช่เรื่องนิสัยในภาพรวม ถ้ากัมพูชามีร้านสะดวกซื้อทุกตำบลนะ ผมบอกได้เลยว่าคุณจะเห็นราคาป้ายเป๊ะๆ ไม่มีการต่อรองราคาได้เหมือนไทยเหมือนกัน ความเป็นมาอีกครับบอกว่า ผมอยากให้ต่างชาติถ้าจะเทียบแบบยุติธรรมนะคุณต้องเทียบกับท้องถิ่นกับท้องถิ่น ไม่เอาระดับทุนมาเทียบกัน คุณลองเทียบแบบตรงตัวเลย ร้านอาหารข้างทางในไทยกับร้านข้างทางในกัมพูชา หรือว่าตลาดท้องถิ่นในไทยกับในกัมพูชาเทียบแบบนี้ มันถึงจะแฟร์ ผลก็คืออะไร คุณจะเห็นว่าราคาก็แกว่งได้เหมือนกัน ต่อรองได้เหมือนกัน ดูหน้าลูกค้าเหมือนกัน บางทีก็ชาร์จราคาเหมือนกันแหละ แต่ในไทยคุณอาจจะมีทางหนีทีไล่ไปเข้าห้างได้ง่ายกว่ามากๆ แต่กัมพูชาอาจจะไม่มีให้เลือกณบางพื้นที่ แต่เรื่องนี้เองทางฝั่งต่างชาตินะครับ ก็แสดงความเห็นตอบกลับโต้กลับไปนะครับ ก็บอกว่า แต่ยังไงนะผมก็ยังรู้สึกว่าไทยก็ยังไม่ได้ชาร์จหนักเท่ากัมพูชาเวลารู้ว่าเป็นต่างชาตินะ คุณจะเถียงยากแน่นอน มันไม่ใช่แค่เรื่องการมีป้ายราคาหรือไม่มีป้ายแล้ว แต่มันคือเพดานของราคาที่จะโดดไปจากคนท้องถิ่น ผมเข้าใจได้ว่าคุณกำลังพยายามโต้แย้งว่าไทยดูเป็นระบบได้เพราะมีห้างมีร้านเชนมีป้ายราคาเยอะ แต่พูดตรงๆนะต่อให้ตัดห้างตัดร้านแฟรนไชส์ออก ไปเดินร้านของคนท้องถิ่นจริงๆนะ ไทยก็ยังไม่ได้เหมือนในกัมพูชาอยู่ดีในเรื่องของราคาสองมาตรฐาน ในไทยการชาร์จราคากับต่างชาติมันจะมีเพดาน เพราะว่าพวกเขาต้องแข่งกับคนอื่นๆ ที่เขาชาร์จด้วยเหมือนกัน ถ้าอีกคนถูกกว่าต่างชาติไปอีกที่หนึ่งได้นะ นักท่องเที่ยวก็จะเลือกอีกอย่างหนึ่งได้เลย แต่ที่ในกัมพูชาที่ผมเจอการชาร์จราคากับต่างชาติ มันจะเป็นโมเดลทำเงินในหลายๆจุด อย่างตอนที่ผมอยู่ไทยนะ มันจะเป็นความรู้สึกบวกเพิ่มนิดหน่อย เพื่อความง่าย แต่กรณีของกัมพูชามันจะเป็นหลายเคสเลยที่ผมก็เจอจากกลุ่มของนักท่องเที่ยวที่มาเยือนในแถบนี้ มันเป็นการบวกเพื่อทดสอบว่าคุณจะยอมได้แค่ไหนมากกว่า คุณลองกลับไปดูเลยก็ได้ในบ้านของคุณนั้น บางทีบวกเพื่อความง่ายในการที่คุณจะไม่ต้องไปต่อรองราคาอะไรบวกเพื่อให้ตัวเลขมันชัดมันตรง หรือว่าบางทีมีแม้กระทั่งบวกเพื่อความเสี่ยง เพราะเขากลัวที่จะสื่อสารผิดพลาดคือก็บวกเงินเพิ่มไปก่อน หรือบางทีก็บวกเพิ่มเพื่อความงง เพราะว่านักท่องเที่ยวเองก็จะไม่ได้รู้ราคาปกติเลย กัมพูชาในหลายจุดนะมันจะเป็นทรงนี้คือบวกเพื่อทดสอบว่าจ่ายแค่ไหน หรือว่าถ้าคุณไม่ถามเยอะเลยเขาก็จะเพิ่มได้อีก คือถ้าคุณลังเลนะเขาก็จะลองยกราคาเพิ่มไปอีก มันเหมือนเป็นเกมที่แบบเริ่มสูงไว้ก่อนแล้วก็ค่อยลดถ้าถูกจับได้ว่ามันมีราคาที่ถูกกว่านะ เรื่องนี้ต่างชาติก็ยังขยี้ต่ออีกนะครับ ก็บอกว่า ผมรู้สึกว่าในไทยนั้น ถ้าใครชาร์จราคาหนักจริงๆนะ เขาจะโดนว่ากลับไปได้เลย เพราะว่าคนจะรู้ต้นทุนจริงมากกว่า แต่ประเด็นก็คือในกัมพูชาหลายพื้นที่ถ้าชาร์จราคาแล้วมันก็จะรอดได้เลย เพราะว่าไม่มีตัวให้เทียบ เพราะตัวเลือกก็จะมีน้อย รวมถึงการรีวิวก็จะไม่ได้คุมตลาดเท่า ก็คือจะ search อะไรก็ไม่ค่อยมีรีวิวให้ดูว่ามันควรจะราคาเท่าไหร่ ดังนั้นน่ะเราก็เลยไม่มีข้อมูลเลยว่ามันควรจะราคาไหน แต่ในไทยจะมีแรงที่คอยคุมการชาร์จราคาอยู่หลายครั้งมากๆ อย่างถ้าคุณจะใช้บริการรถรับจ้างอะไรสักอย่างเนี่ย คู่แข่งก็จะเยอะ คุณจะเดินหนีได้ง่ายไปถามคนอื่นได้ง่ายเลย คนไทยเนี่ยใส่ใจมากกว่าเขาชอบที่จะ ดูแลนักท่องเที่ยวช่วยกันด้วยนะ ก็คือเขาจะมีการพูดถึงร้านที่ชาร์จราคาแพงเกินไปด้วย อันนั้นคือในกลุ่มของคนไทยเองก็ยังพูดถึงไม่ใช่แค่ให้ต่างชาติออกมาพูด ผมรู้สึกว่าโซเชียลไทยแรงมาก แค่เรื่องของการโกงราคา คนก็เอาไปพูดถึงกันเยอะ หรือว่าเมืองท่องเที่ยวไทยบางที่เขาก็กลัวที่จะเสียชื่อด้วย เพราะรายได้ก็พึ่งจำนวนคน ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าปัญหาก็คือในกัมพูชาเนี่ย ถ้าเจอต่างชาติมันเหมือนเป็นโอกาสในการทำกำไร อันนี้ผมขอพูดตรงๆเลยว่า คือถ้าเป็นในไทยนะถ้าคุณโดนบวก คุณจะยังเจอกับคนไทยจำนวนมากเลยที่ก็จะแอบบอกคุณว่าเอ้าแบบนี้มันราคาแพงไป ถ้าคุณมีโอกาสได้คุยกับคนไทยนะ หรือไม่ก็จะแนะนำร้านให้เลยว่าไปร้านนั้นร้านนี้ดีกว่าช่วยต่อรองให้ด้วยซ้ำนะผมเคยเจอ แต่ทีนี้เนี่ย สิ่งที่แตกต่างของกัมพูชาด้วยความที่อาจจะคนน้อยกว่าด้วย มันไม่มีใครมาคานเกมนั้นให้กับคุณ คนที่คอยช่วยคุณก็จะบางทีเป็นส่วนหนึ่งของเกมด้วยซ้ำ พอคุณเริ่มถามมันจะกลายเป็นว่าคุณก็จะดูเหมือนเรื่องมากขึ้นมาเลย มันคือความแตกต่างเรื่องของบรรยากาศด้วยเช่นกัน และระดับการอัพราคาที่ผมเจอนะ ในไทยมันจะเป็นขั้นเล็กๆ กัมพูชาบางเคสมันเป็นการกระโดดทีเดียวแบบกระโดดแบบโดดไปไกลเลย ผมนะไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นการบวก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่แล้ว จริงๆผมจะบอกว่าตอนอยู่ไทยเนี่ยผมก็ไม่ได้อยู่ในห้างนะ ผมก็กินข้างทางขึ้นรถท้องถิ่นซื้อของตลาด ผมยังรู้สึกเลยว่าไทยก็จะบวกแบบพอประมาณแล้วก็พอจะจ่ายได้ และหลายครั้งก็ต่อให้บวกเนี่ยก็ยังอยู่ในกรอบที่คนพื้นที่ก็ยอมรับ โดยทางฝั่งชาวกัมพูชานะครับก็เหมือนออกไปทางน้อยใจซะแล้วนะฮะก็บอกว่า ปัญหามันไม่ใช่ว่าในกัมพูชาแหล่งท่องเที่ยวชาร์จราคาต่างชาติแพงนะปัญหาคือ นักท่องเที่ยวไม่ยอมรับว่า คือคนกัมพูชาเองก็มีสิทธิ์ที่จะคิดราคาแพงๆด้วยเช่นกัน บางคนเข้ามาด้วยภาพในหัวว่ากัมพูชาจะต้องถูกกว่าไทยอยู่เสมอ ตั้งแต่ก่อนที่คุณจะเข้ามาในประเทศแห่งนี้แล้ว คุณก็วางเราไว้ในตำแหน่งที่ว่าด้วยความที่ประเทศเล็กกว่าเศรษฐกิจเล็กกว่า พัฒนาน้อยกว่าแปลว่าภาษาของความคาดหวังนะก็มองว่าของต้องถูกบริการต้องยอม คือถ้าแพงเกินไปหรือบางทีแค่แพงเท่าไทยเนี่ย ก็จะมองว่าถูกชาร์จราคาแล้ว แต่พอคุณพอคุณเจอกับความจริงที่ว่า บางอย่างมันราคาใกล้ไทยหรือบางอย่างมันต้องแพงกว่าไทยด้วยซ้ำเพราะว่าก็นำเข้าจากไทยมาบางอย่างนะต้องแพงกว่า คุณน่ะก็รู้สึกว่าอ๋อ มันคือการเอาเปรียบ นี่แหละคุณไม่เข้าใจเลยว่าต้นทุนบางทีมันก็มาแพงตั้งแต่แรก และแพงกว่าไทยด้วยซ้ำ ขณะที่ชาวกัมพูชาอีกคนครับก็บอกว่า ผมถามตรงๆเลยนะทำไมคุณยอมจ่ายค่าอาหารแพงๆในไทยจ่ายค่าโรงแรมแพงๆได้ จ่ายค่าข้าวแพงๆ แต่พอมาเห็นว่ามันราคาใกล้เคียงกันในกัมพูชาคุณก็จะมาตั้งคำถามทันทีว่า ทำไมมันแพง ดูเหมือนว่าเรื่องนี้มันก็ไม่แฟร์สำหรับสองประเทศนี้ด้วยเช่นกัน คุณอาจจะรู้สึกว่าโดนชาร์จราคาทั้งๆที่เราคิดราคาเท่าไทยคุณก็ยังรู้สึกแบบนั้น เรื่องนี้เองนะครับต่างชาติก็เข้ามาโต้กลับนะครับก็บอกว่ามันก็มีความเข้าใจได้ที่จะเป็นแบบนั้นนะเพราะว่าในประเทศแถบนี้ไทยเป็นเหมือนสถานที่ที่คนคาดหวังในขณะที่กัมพูชามักจะถูกเปรียบเปรยว่ามีราคาประหยัดกว่าไทย แน่นอนว่าพอภาพลักษณ์มันไปทางนี้แล้ว มันก็เลยทำให้ต่อรองได้ยากกว่า เรื่องราวในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับคุยกันต่อในวันหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ